การประยุกต์ใช้แบบเรียน การประยุกต์ใช้แบบเรียนภาษาไทยในปัจจุบัน มีแนวโน้มที่จะผสมผสานเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้และการสอนดังนี้ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีการใช้แอปพลิเคชันและแพลตฟอร์มออนไลน์ในการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยสื่อที่ใช้มักมีการผสมผสานวิดีโอ เสียง แบบฝึกหัด แบบโต้ตอบ และเกมการเรียนรู้เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียน การพัฒนาเนื้อหาเชิงสื่อประสม การนำสื่อประสมเข้ามาใช้ในการเรียนการสอนช่วยให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงสื่อที่หลากหลาย เช่น การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ทำให้การเรียนรู้ภาษาไทยเป็นไปอย่างครอบคลุมมาก การใช้การสอนแบบบูรณาการ แบบเรียนภาษาไทยในปัจจุบันมักถูกบูรณาการกับวิชาอื่น ๆ เช่น ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และสังคม ทำให้ผู้เรียนเห็นความสำคัญของภาษาไทยในบริบทของชีวิตประจำวันและการพัฒนาตนเอง การพัฒนาแบบเรียนที่เน้นทักษะศตวรรษที่ 21 มีการนำแนวคิดการพัฒนาทักษะ เช่น การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการสร้างสรรค์ มาใช้ในการออกแบบแบบเรียนเพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำทักษะเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ การส่งเสริมการเรียนการสอนแบบมีส่วนร่วม การส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ เช่น การอภิปราย การทำงานกลุ่ม หรือการสร้างชิ้นงาน ทำให้ผู้เรียนมีโอกาสฝึกฝนการใช้ภาษาไทยในบริบทจริงและพัฒนาทักษะการสื่อสารมากขึ้น การพัฒนาแบบเรียนไทยในปัจจุบัน แบบเรียนภาษาไทยในปัจจุบันได้มีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีดิจิทัลและวิธีการเรียนรู้ที่ทันสมัย โดยรูปแบบของหนังสือแบบเรียนภาษาไทยในยุคดิจิทัลมีดังนี้ อีบุ๊ก หนังสือเรียนภาษาไทยในรูปแบบดิจิทัลที่สามารถอ่านบนอุปกรณ์ต่างๆ เช่น แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการปรับขนาดตัวอักษร การค้นหาคำศัพท์ การเพิ่มบันทึกย่อ และการไฮไลท์ข้อความที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถศึกษาได้อย่างสะดวก หนังสือเรียนแบบตอบโต้ Interactive Learning หนังสือเรียนภาษาไทยดิจิทัลในรูปแบบที่มีการตอบโต้กับผู้เรียน เช่น การใช้วิดีโอประกอบบทเรียน การฟังเสียงอ่านออกเสียง การฝึกการออกเสียงที่ถูกต้อง และแบบทดสอบที่ตรวจคำตอบได้ทันที ซึ่งช่วยเสริมทักษะการฟังและพูด แอปพลิเคชันเสริมการเรียนรู้ภาษาไทย มีการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถฝึกฝนทักษะภาษาไทย เช่น การสะกดคำ การอ่านจับใจความ การฝึกแต่งประโยค และการใช้ภาษาไทยในบริบทต่างๆ บางแอปพลิเคชันยังมีฟังก์ชันการติดตามความก้าวหน้าของผู้เรียน ทำให้สามารถปรับปรุงจุดที่ต้องพัฒนาได้ แพลตฟอร์มการเรียนรู้ภาษาไทยออนไลน์ มีการพัฒนาแพลตฟอร์มที่รวมเนื้อหาภาษาไทยสำหรับทุกระดับชั้น ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงระดับสูง ซึ่งครอบคลุมทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียน และการวิเคราะห์ เช่น การอ่านและวิเคราะห์วรรณคดีหรือบทความต่างๆ ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองหรือมีการติดตามผลจากครูผู้สอน การใช้สื่อประสม หนังสือเรียนภาษาไทยในยุคดิจิทัลมักจะมีการผสมผสานสื่อประสม เช่น วิดีโอเสียง ภาพเคลื่อนไหว อินโฟกราฟิก เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหายากๆ และส่งเสริมการเรียนรู้ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น เช่น การแสดงภาพสถานการณ์ในการใช้คำหรือประโยคเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน การใช้เทคโนโลยีเสริมความเข้าใจ หนังสือเรียนภาษาไทยบางส่วนใช้เทคโนโลยี AR เพื่อช่วยในการสอน เช่น การแสดงภาพจำลองสามมิติของอักขระ การแสดงภาพประกอบความหมายของคำศัพท์ หรือการจำลองสถานการณ์การสนทนาในชีวิตจริง ทำให้การเรียนภาษาไทยเป็นเรื่องสนุกและน่าสนใจยิ่งขึ้น การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี AI ในการเรียนรู้ภาษาไทย มีการนำ AI มาช่วยในการประเมินผล และให้คำแนะนำในการเรียนรู้ภาษาไทย เช่น การตรวจสอบการใช้ไวยากรณ์ และการแนะนำคำศัพท์ที่ควรพัฒนา หรือการฝึกออกเสียงที่ถูกต้องตามมาตรฐานภาษาไทย หนังสือเรียนภาษาไทยในยุคปัจจุบันจึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่การอ่านเนื้อหาจากหนังสืออีกต่อไป แต่มีการผสมผสานเทคโนโลยีเพื่อให้การเรียนรู้สนุกและเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น การต่อยอดแบบเรียนสู่อนาคต แบบเรียนภาษาไทยในอนาคตจะพัฒนาไปในทิศทางที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกที่หมุนเวียนด้วยเทคโนโลยีและการเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่ง ความเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลให้แบบเรียนภาษาไทยไม่เพียงแค่เป็นแหล่งความรู้สำหรับทักษะการอ่าน การเขียน การฟัง การพูดเท่านั้น แต่จะเป็นเครื่องมือที่เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ การวิเคราะห์ และการเชื่อมโยงความรู้เข้ากับชีวิตจริง ในอนาคตแบบเรียนภาษาไทยจะถูกผสานเข้ากับเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างลึกซึ้ง หนังสือเรียนในรูปแบบกระดาษอาจยังคงอยู่สำหรับบางกลุ่มผู้เรียนที่ยังต้องการเรียนรู้ในแบบเดิม แต่จะมีการพัฒนาให้หนังสือเรียนดิจิทัลเป็นที่แพร่หลายมากขึ้น การนำเสนอเนื้อหาในแบบเรียนจะมีการใช้สื่อประสม เช่น วิดีโอ ภาพเคลื่อนไหว และเสียงบรรยาย เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น เช่น การอธิบายหลักไวยากรณ์หรือการตีความวรรณคดี นอกจากนี้การเรียนรู้แบบตอบโต้ผ่านการใช้แบบฝึกหัดที่ตรวจคำตอบได้ทันที หรือการจำลองสถานการณ์การสนทนาในภาษาไทยจะถูกใช้อย่างแพร่หลาย การเรียนรู้แบบปรับแต่งตามความสามารถของผู้เรียนจะเป็นหัวใจสำคัญของการออกแบบเรียนในอนาคต ผู้เรียนแต่ละคนจะได้รับเนื้อหาที่เหมาะสมกับระดับความสามารถของตน โดยระบบจะวิเคราะห์พฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนแต่ละคน เช่น ระยะเวลาที่ใช้ในการอ่าน ความถนัดในการใช้คำศัพท์ และความสามารถในการทำความเข้าใจความบทต่างๆ ระดับปัญญาประดิษฐ์ AI จะเข้ามามีบทบาทในการประเมินผลและให้คำแนะนำเฉพาะบุคคล ทำให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองในจุดที่ยังขาดได้อย่างตรงจุด นอกจากนี้การบูรณาการเนื้อหาเข้ากับวิชาอื่น จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ทำให้แบบเรียนภาษาไทยในอนาคตมีความหลากหลายมากขึ้น การเรียนภาษาไทยจะไม่ถูกจำกัดเพียงแค่ทักษะการใช้ภาษา แต่จะถูกนำไปประยุกต์ใช้ในบริบทของการเรียนรู้ด้านอื่นๆ เช่น การอ่านวิเคราะห์บทความทางสังคมศาสตร์ วรรณคดีประวัติศาสตร์ หรือการเรียนรู้ผ่านงานศิลปะและวัฒนธรรมไทย ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจความสำคัญของภาษาไทยในแง่มุมที่กว้างขึ้น การพัฒนาแบบเรียนภาษาไทยในอนาคตยังต้องคำนึงถึงทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยเน้นการเสริมสร้างทักษะการคิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร และการทำงานร่วมกับผู้อื่น การเรียนการสอนจะไม่ใช่เพียงการท่องจำกฎเกณฑ์ไวยากรณ์หรือการอ่านจับใจความเพียงอย่างเดียว แต่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถนำภาษาไทยไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริง และสร้างสรรค์งานเขียนที่มีคุณค่าและความหมายในบริบทที่หลากหลาย ท้ายที่สุดแบบเรียนภาษาไทยในอนาคตจะต้องถูกออกแบบมาให้ยืดหยุ่นและสามารถเข้าถึงได้ง่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ทำให้ผู้เรียนทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ใดสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างเท่าเทียมกัน การพัฒนาเนื้อหาที่หลากหลายและการใช้เทคโนโลยีจะช่วยเสริมสร้างความรู้และทักษะทางภาษาไทยให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกและการเรียนรู้ในอนาคต
วิวัฒนาการของแบบเรียนภาษาไทย มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน และพัฒนาการของสังคมไทย เพื่อให้สอดรับกับค่านิยมขนบธรรมเนียมประเพณี ความเชื่อในแต่ละยุคสมัย ตั้งแต่เริ่มแรก แบบเรียนภาษาไทยในช่วงต้น เน้นการสอนอ่านเขียน จากหนังสือเรียนแบบดั้งเดิม โดยใช้แนวทางที่เน้นความรู้พื้นฐานและการท่องจำ ในช่วงหลังเริ่มมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการสอน ทำให้มีการใช้สื่อการสอนที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เช่น สื่อดิจิทัล วิดีโอ และเกมการศึกษา ซึ่งช่วยให้การเรียนรู้มีความสนุกสนานและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเนื้อหาในแบบเรียนให้สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทย ความหลากหลายของภาษา ทำให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจการใช้ภาษามากยิ่งขึ้น การออกแบบการเรียนการสอนต้องคำนึงถึงการสร้างทักษะทางการสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยรวมแล้ว วิวัฒนาการของแบบเรียนไทยมีเป้าหมายเพื่อให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างประสิทธิภาพและตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ